พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นพระมหาเถระผู้ส่องแสงธรรมทั่วผืนแผ่นดินไทย คำสอนของท่านถือเป็นหัวใจแห่งธรรมะและสติปัญญา ศิษย์รวบรวมคำสอน 30 ข้อ เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของชีวิตอย่างสงบและถูกต้อง 1. การเรียนรู้ ปฏิบัติ และรู้แจ้ง ต้องเดินคู่กัน เหมือนหนัง เนื้อ เอ็น กระดูก 2. จงมีสติ ระวังใจ อย่าให้ความรู้เป็นเปลือกที่ตาย 3. ใจคือสิ่งเยี่ยมที่สุด การบำรุงใจคือบำรุงธรรม 4. ได้ใจคือได้ธรรม รู้ใจตนคือถึงพระนิพพาน 5. ใจคือสมบัติอันล้ำค่า อย่ามองข้าม 6. คนดีมีศีลธรรมยิ่งค่ากว่าเพชร การได้คนดีเพียงคนเดียวยิ่งคุ้มค่า 7. ทานศีลภาวนา คือรากฐานมนุษย์และพระศาสนา 8. การให้ทานแสดงน้ำใจบริสุทธิ์ ศีลปัดกิเลส ภาวนาอบรมใจสงบ 9. ผู้มีภารกิจมาก ต้องฝึกใจให้มั่น ใจสงบคือพลังสูงสุด 10. วาสนาขึ้นอยู่กับการคบหา คบบัณฑิต วาสนาย่อมสูง 11. ปล่อยอดีต อย่ากังวลอนาคต ปัจจุบันทำให้มีความสุขจริง 12. ก่อนตาย ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา 13. ผู้มีปัญญาเห็นธรรมในปัจจุบัน เพียรทำความดีวันนี้ 14. ทุกสิ่งไม่ยั่งยืน สมบัติทั้งปวงชั่วคราว 15. อย่าเพ่งโทษผู้อื่น ยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนเอง 16. ความดีต้องฝึกจนเป็นนิสัย ไม่มีใครดีโดยไม่ฝึก 17. คนมีทานเป็นที่รักของคน ไม่ตกทุกข์ มีผู้เกื้อหนุน 18. ผู้ปฏิบัติธรรมเห็นเกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่หลงสุขชั่วคราว 19. อย่าท้อถอยในการเพียร ธรรมะเป็นสมบัติกลาง ใครเพียรย่อมได้ 20. การตำหนิผู้อื่นคือทุกข์ของใจ เลิกคิดร้าย ใจจะสงบ 21. ผู้ต่อสู้กับกิเลสกล้าหาญ จะพบสงบเย็นในใจ 22. ฝึกตนก่อนฝึกผู้อื่น ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า 23. สมบัติที่ได้โดยสุจริต มีความสุขมากกว่าสมบัติไม่ชอบธรรม 24. อย่าหลงสนใจบุคคล หรือสถานที่ จงดูใจตน 25. งานทุกอย่างหากทำด้วยใจภาวนา ย่อมสำเร็จด้วยความสงบ 26. ไม่มีสิ่งใดแข็งแกร่งเท่าใจ หากอบรมถูกทาง ใจคือประเสริฐที่สุด 27. อย่าหลงตามมิจฉาทิฏฐิ เร่งปฏิบัติธรรม เพราะธรรมอยู่ในจิตปัจจุบัน 28. ผู้เห็นคุณค่าตน จะไม่ทำร้ายผู้อื่น ผู้มีศีลได้รับคุ้มครอง 29. กิเลสและธรรมแท้อยู่ที่ใจ